จะเลอะนี่คือถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ขยับมาหน่อยเดี๋ยวตกเฟรม
จัดเฟรมเลย
นี่ก็เปลี่ยนสถานที่ ห้องที่เราถ่ายวีคที่แล้วไม่ว่าง นี่มาอยู่ ในห้องที่ เรียกว่าอุปกรณ์เยอะที่สุดในออฟฟิศเรา
เราจะบอกว่าเราถ่ายที่ออฟฟิศเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราโดนจับทางวินัย
อะไร เออ แต่คลิปที่ได้ให้ลงไปอ่ะ มี feedback จากหัวหน้าด้วยนะเว้ย
ว่า
ไปถ่ายอ่ะไปถ่ายหัวหน้า feedback ว่าไง
พูดไม่รู้เรื่อง
อืมเกือบเกือบได้เกือบได้
เอาพูดวนไปวนมาไม่มีสคริปต์
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเอาเฉลยได้ไหม
เลยอ่ะหัวหน้าว่ากูอธิบาย compiler ผิด
ไม่รู้แล้วไม่รู้
อธิบาย compiler ผิด
ไม่รู้แล้วอันนี้แต่อย่างน้อยเขาก็ฟังถึงไง ใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อน
หัวหน้าเรามีความอดทนมาก
โอเค
มา
คำถามของวันนี้ก็คือ ออฟ ปัจจุบันเนี่ยเรามี เอ ไอ เยอะมาก
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็น Gemini จี พี ที อ่า Claude
อืม
Grok ทุกคนอยากทำ เอ ไอ แล้ว มีเยอะมาก แต่ละตัวก็มีรุ่นของมัน
อืม
จี พี ที สี่ โอ จี พี ที โอ หนึ่ง โอ สอง โอ สาม โอสี่
อืม
มินิไม่มินิ Gemini สองจุดห้า Pro ไม่ Pro Flash อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแต่ละอันมันก็มีวันที่ของมันเข้าไปอีก โอ้โหมีเป็นร้อยโมเดล ต้องเลือกยังไงวะ
โอเคก่อนที่ถามว่าจะเลือกยังไงใช่ป่ะต้องบอกก่อนว่าตตอนเนี้ย
Yes
เอ ไอ ที่เป็น
อืม
ที่เป็น generative เอ ไออ่ะมันหลักมีอยู่สองประเภท
อืม อ่าฮะ
ที่ไม่รู้ว่าใครจัดแต่กูจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ
อืม
ตัวที่หนึ่งที่จะเป็นตัวที่เอ่อ เรียกว่าเป็นตัวพื้นฐานแล้วกัน
อืม อืม
จะเป็นตัวที่ใช้ความน่าจะเป็นเข้ามาเกี่ยว
โอเค ก็คือเหมือนเป็น ความน่าจะเป็นนี่คือไง อธิบาย อธิบาย เคลียร์เลย
ก็ยกตัวอย่างอืม สมมติว่าถ้าเกิดเราถามมันว่าวันนี้กินข้าวกับอะไรดีใช่ป่ะมันก็จะประโยคที่ถามว่ากินข้าวกับอะไรดีอะไปหาความน่าจะเป็น
อ่า อ่าฮะ
ว่าอ่ะหลังจากที่ได้รับประโยคเนี้ยความน่าจะเป็นที่จะตอบเป็นตัวอักษรถัดไปหรือว่าเป็น article ถัดไปอ่ะมันคืออะไร
อืม
ซึ่งก็มันเป็นเรียกว่ามันเป็นพื้นฐานของตัว เอ ไอ แล้วกัน มาปัจจุบันนี้ตอนที่ ChatGPT เปิดออกมา base มันก็เป็น
มันก็คือคิดไวใช่ไหม
ใช่
โอเค
มันก็คือ base ก็คือเป็นความน่าจะเป็นก็เป็นตัวคิดไว้
มันคือเหมือนเป็นความน่าจะเป็นนี่คือสถิติป่ะ ที่เขาเรียกว่า
ใช่
language model ก็คือสถิติของภาษาใช่ไหมว่าคล้ายๆว่าตัวถัดไปอ่ะคืออะไร
ใช่
เช่น I love ตัวถัดไปก็ไม่น่าจะเป็นอ่า I love I ต้องเป็น
U
I love you
U
เออ I love
ใช่
กรรมไม่ใช่เป็น I love อ่าตัวเองอะไรเงี้ย I love I อะไรเงี้ยผิดกันว่า
ใช่ ใช่ ใช่ใช่คือความน่าจะเป็นอย่างนั้น
อ่าฮะ เอาอันนี้คือความน่าจะเป็นที่มันก็เรียนรู้มาจาก ภาษาบิ๊กเบิ้มทั่วโลก
ใช่ข้อมูลเยอะๆ
อ่า อืม
มาเรียนรู้แล้วก็มาดูว่าเอ๊ะประโยคนี้ความน่าจะเป็นที่จะตอบก็คืออะไรอ่า
อืม อืม
ซึ่งก็เป็นเรียกว่าเป็นพื้นฐานของโมเดลของ เอ ไอ ทุกตัวที่ผ่านมาแต่ก็เนื่องจากความน่าจะเป็นอ่ะมันก็เลยมีข้อที่เป็นเหมือนจุดอ่อนแล้วกัน
ให้เดามันมั่วบ่อยหมายถึงมันมีโอกาสมั่วแล้วก็บางทีมันเป็นการพ่นออกมาเลยอ่ะให้เดาคือคิดไวมันจะไม่ค่อยมีหลักการมากว่ะจะ
ใช่
พ่นออกมาเลย
ใช่เพราะมันอาศัยความน่าจะเป็นไงเหมือนเราแบบเหมือนเหมือนกูถามมึงบางอย่างแล้วมึงแบบตอบ auto อ่ะ
อืม อ่า อ่า
เออมันก็อาจจะถูกหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ถูกก็ได้อาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้เออก็เลยมันก็มีวิธีการรับมือแล้วกัน
อืม อืม
ถ้าเป็นยุคแรกอ่ะมันจะใช้วิธีที่เรียกว่า Chain of Thought
Chain of Thought
อ่ะ
คืออะไร
เป็นลักษณะการเขียนพร้อมให้ตัวของ เอ ไอ อ่ะมันมีวิธีการคิดแสดงวิธีการคิดว่าเราควรจะคิดประมาณไหนถึงจะตอบประโยคแบบนั้น
อ่า คือขอ clarify ทีคือมันคือการ prompt ให้ เอ ไอ มันแทนที่จะพ่นคำตอบเลย
อืม
ให้มันพ่นความคิดก่อน
อืม
หลังจากที่มันพ่นความคิดแล้วก็ค่อยเอาความคิดนั้นอะไปพ่นคำตอบต่อ
ใช่
โอเคซึ่งอันนี้มันคือการพยายามทำให้มันมีเหตุผลมากขึ้นแทนที่จะโพร่งมาเลยก็ต้องอธิบายความ
โอเค ใช่
make sense ก่อนว่าเป็นยังไง
ใช่เราก็จะสามารถดูได้ว่าโอเคสิ่งที่มันพูดอ่ะมันไม่ได้แบบอยู่ดีก็โผล่ออกมาโพ่งๆมันก็จะมีหลักการคิดว่าก่อนที่จะตอบอ่ะเรามันคิดยังไงหนึ่งสองสามสี่
อืม อืม อืม
วิธีแรกก็คือใช้ใช้ chain of thought ใช่ป่ะ
อืม
แต่ยุคหลังๆอ่ะที่ผ่านมานี่พูดถึงยุคหลังนี่คือประมาณปีปีที่แล้วนี่มั้ง
อ่า อ่าปีที่แล้ว
ใช่ ก็มีเอ่อมีเรียกว่ามี concept ในการเขียนไม่ใช่ในการเขียนดิในการสร้าง เอ ไอ แบบใหม่ก็คือใส่ความเป็น reasoning เข้าไป
ก็คือใส่ความ reasoning แล้วมันต่างกับ chain of thought ได้ไง
เอ่อตัว chain of thought อ่ะมันคือการเขียน prompt ให้ตัว
โอเค
เอ ไอ มันคิดตามใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดเป็น
ใช่
reasoning อ่ะให้แค่ถ้าพูดง่ายๆคือเอา e chain of thought อ่ะฝังเข้าไปในตัวเอ
อืม
ไอ ไปเลย
อืม
ให้ทุกครั้งที่เราถาม เอ ไอ มันก็จะทำการ
อ่า
reasoning ก่อนทำการคิดวิเคราะห์ด้วยเหตุผลตอบ
โอเคเข้าใจแล้วคือถ้าเป็น
อืม
chain of thought มันคือ prompt ใช่ไหม เอไอ
อืม
มันถูก train มาแต่มันอาจจะไม่ได้ถูก train มาเป็น chain of thought มันถูก train มาเป็นคิดไวแหละแต่ว่าพอเป็น
อืม
reasoning model คือเรา train ให้มัน reasoning เข้าไปด้วยพร้อมกับคำตอบมันก็เลยจะมีการคิดที่เป็นธรรมชาติมากกว่าการ
ใช่ ใช่
prompt chain of thought
ใช่
โอเค
อ่ะก็มันเป็น concept รู้สึกว่ามันน่าจะเริ่มมาตั้งแต่ถ้าเป็น OpenAI อ่ะ
OpenAI
น่าจะเริ่มจากตระกูลตระกูลที่นำหน้าด้วย O อ่ะจะเป็น
โอ หนึ่ง
ใช่จะเป็นพวก
อ่า
reasoning หมดเลย
โอเค
อ่ะแต่ก็หลังๆอ่ะรู้สึกว่าการทำเป็น reasoning อ่ะจะเริ่มเป็นมาตรฐานละ จี พี ที ตระกูลที่เป็น สี่จุดห้า สี่จุดหนึ่ง ก็มีความเป็น reason เข้ามาเกี่ยว มัน
Reason เข้ามาเกี่ยว
ใช่มันจะเป็นมาตรฐานใหม่
อ่าฮะ
ถ้าถามว่าถ้าเกิดอยาก improve ให้มันเก่งกว่านั้นน่ะ ที่จริงก็เราสามารถใช้ chain of thought เข้ามาให้มัน
ก็คือมันคล้ายๆเหมือนมันก็เป็นคิดไวแหละแต่ว่ามัน
ทำอีกทีได้
ก็มีความเป็น chain of thought เข้ามาทำให้มัน chain of thought ได้เป็นธรรมชาติมากขึ้นจากตอนแรกที่มันอาจจะ ฝืนหน่อยหรือว่าอันนี้อาจจะเป็นแนวคิดใหม่
อืม อืม
มันก็เหมือนใส่อันนี้เข้าไปด้วยในเวอร์ชันใหม่ โอเค
ใช่ ก็ อ่ะ
ซึ่งมันก็ได้น่าจะได้ผลลัพธ์หรือคำตอบที่มัน reliable มากขึ้นไม่ ไม่หลอนไม่ hallucinate
ใช่ ไม่ร้อน
เออ
แต่ก็แลกมากับความที่มันอาจจะช้านิดนึง มันเลยกลายเป็นตัวคิดช้า
แล้วความช้าเนี้ยมัน relate กับ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ราคาหรือว่าเงินที่เราต้องเสียป่ะ
อุ้ยคำถามดีเลยเว้ย
อ่าฮะ
รู้ป่าวว่าการทำเป็น reasoning อ่ะมันเสียค่าประมวลผลเยอะมาก
อืม โอเคก็เพราะว่ามันต้องแทนที่มันจะ generate คำตอบมาแบบคิดไวใช่ป่ะ
อืม
มันต้องไป generate ความคิดมันก่อน ไม่รู้ว่าคิดนานขนาดไหนบางทีมันจะคิดเยอะกว่าคำตอบจริงๆก็ได้
อืม
ซึ่ง mostly ถ้าให้เดาคือมันคิดเยอะมากสมมุติมันตอบมา เอ่อครึ่งหน้ากระดาษ มันอาจจะคิดมาห้าหน้ากระดาษอะไรเงี้ย
ใช่
อ่า
อ่ะซึ่งตัวคิดช้าพวก reasoning พวกเนี้ยผู้ให้บริการอ่ะพวกมันจะไม่ค่อยอยากให้เราใช้บ่อยเท่าไหร่
อืม
วงเล็บถ้าเราไม่ subscription แบบพรีเมียมนะอ่ะ
อ่าคือเพราะเราไม่จ่ายตังค์มันเราก็จะไม่ค่อยอยากให้ใช้
ถ้าเกิด เออ เอางี้ ถ้าจ่ายน้อยอ่ะเราจะได้ใช้นิดนึง ถ้าจ่ายเยอะเราจะใช้ก็ใช้เยอะอ่ะหยุด
อืม อ่ะ แต่ถ้าจ่ายฟรีแทบจะไม่ได้เลยไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้เข้าชื่อเว็บ ChatGPT แล้วมันก็เป็นโมเดลแบบ default ให้ใช้โมเดลเดียวไม่แน่ใจว่าเป็นโมเดลอะไรแต่อาจจะไม่ใช่ reasoning อาจจะไม่ใช่คิดช้าอาจจะเป็นคิดไว
ไปคิดไวใช่
เออคือมันมันไม่ไม่ได้มีให้เลือกนะว่าแบบอันนี้จะให้ reason ก่อนไหมหรือว่า เนี่ยมันให้ตอบโพร่งมาเลยแต่ถ้าเกิดคนจ่ายฟรีก็คงได้แบบตอบโพร่งมาเลยถ้าเกิดอยากได้คุณภาพโอเคก็ต้องแลกแลก
อืม ใช่
ด้วยราคา
ใช่ เพราะมันเปลืองมันเปลืองมากๆ
อืม
เปลืองจัดๆเลยก็เพื่อแลกเพื่อความแม่นยำอ่ะ การ ประมวลผลเยอะนิดนึงอืมแต่ถามว่าบางทีเราก็ไม่ได้ต้องการความประมวลผลเยอะขนาดนั้นถามว่าทำไมก็ในบางเคสอะ
อืม
ตัวคิดไวอาจจะตอบดีกว่า
อ่ะฮะ
อ่ะ
คือจริงๆเคยได้เคยได้ยินเรื่องหนึ่ง คือมันเป็นเหมือนมีคนเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
อืม
คือบางทีเขาเล่าให้ฟังว่าตัวคิดไวแล้วจริงๆอ่ะ มันทำพวกนี้ได้ดีกว่า พวกที่เป็นแบบงานเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์
อืมน่าสนใจอืมอืม
งานเกี่ยวกับการเขียนหนังสือแต่งเรื่อง หรือว่าแม้กระทั่งการเขียน prompt เพื่อ generate รูปภาพอะไร เขาบอกว่าไอ้ตัวที่มันเป็นคิดไวอ่ะ มัน gen ได้ เหมือนครีเอทีฟมากกว่าไอ้ตัวที่มันเป็น reasoning model หรือว่าคิดช้าอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากความที่แบบ มีความคิดสร้างสรรค์มันไม่ได้เกิดมาจาก logic หรือเปล่าเกิดออกมาแบบออกมาเองอะไรเงี้ย degree of freedom มันจะสูงกว่าการที่เราไปนั่ง
อืม
overthink มันคิด เรา reasoning สุดท้ายมันก็จะไปอยู่ที่จุดเดียวกันนั่นคือจุดที่ logic มัน make sense แต่พอเราคิดไวเนี่ยมัน
อืม
หลายอย่างมันหลากหลายมัน chaotic มัน random มากกว่าเลย
อืม
เคยได้ยินคนเล่ามา
ใช่ งั้นงั้นแสดงว่าอันที่เข้าใจก็คือ
อืม
บางทีอะความคิดสร้างสรรค์อะ เราควรปล่อยให้มันแบบโฟลว์โฟลไป
อืม
แบบไม่ต้องไม่ต้องคิด
ก็ ใช่อาจจะใช่
ต้องคิดให้มันเยอะมากถ้าเกิดคิดมันเยอะมากเราเอาความแบบ logic เข้ามาเกี่ยว
ใช่พอมันมีความเป็น logic ความเป็นเลขอ่ะที่มันแบบเราจะแต่งนิยายแต่งนิทานอะไรเงี้ยทีมันก็จะเป็นเรื่อง pattern อาจจะคล้ายๆเดิม แต่พอเราอยากได้สิ่งใหม่ต้องให้มันโพร่งออกมา
อืม
ก็ลองไปเรื่อยๆว่าถ้าเกิดตามความ make sense อ่ะการการที่เรา คิดสร้างสรรค์คือการลองไปเรื่อยๆนะเอ้ยอันนี้ไอเดียนี้
อืม
work ไหมไอเดียนี้ work ไหม เอ่อคิดไวจริงๆแล้วมันอาจจะถูกกว่าด้วยปะสมมติเราลองคิดไว
อืม
ยี่สิบรอบเลยเผื่อได้ไอเดียสุดยอด แต่เราลอง reasoning หรือว่าคิดช้ายี่สิบรอบ มันอาจจะแพงมาก อาจจะแบบ
ก็เออเออ
โอ้โห หมดโควต้าแล้วใช้ไม่ได้แล้วแต่ว่าพอคิดไวมันก็ได้เรื่อยไอเดียมันไหลมาก โตกว่า
ก็ถ้าถ้าให้เห็นภาพอีกนิดนึง
อืม
ตัวคิดไว้นี่ความครีเอทีฟใช่ป่ะเหมือนแบบ
อืม อืม
เหมือนเรามีครีเอทีฟ
อ่าฮะ
เออที่แบบคิดสร้างสรรค์ฟุ้งเฟ้อเออ
จริงๆมันก็เหมือนจริงๆมันก็เหมือนคนนะ
เออใช่
อารมณ์แบบคนเรามันก็ คนที่เป็น engineer เป็น อาจจะไม่ได้ มีความสนใจความคิดสร้างสรรค์ความ
อืม
เรื่องพวกนี้มากอะไรเงี้ย
งั้นอีกคนนึงก็ถ้าเป็น reasoning ก็เป็นแบบ ก็เหมือน engineer ใช่ป่ะแบบ
อืม
เขาคิดเป็น logic เกิน
คิดเป็น logic
แล้ว
overthink
แล้วมึงคิดว่ามึงเป็นฝั่งไหน
รู้เหมือนกัน เป็น หาตัวตนไม่เจอ
อ๋อ กูว่ามึงเป็น engineer
โอเค
<laughs> มึงเป็น engineer
แล้วมึงคิดว่ามึงเป็นฝั่งไหน
คิดเร็วมากว่ากูไม่ค่อยชอบคิดเท่าไหร่
โอเคนะครับ แล้วมันมีอะไรอีกไหมนอกจากคิดไวคิดช้า คิดสร้างอยู่ซ่อม
อืมแอบ tie-in อะไรเปล่าไปรับรับงานนะวะเนี่ย
ไม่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 
รับงานนะวะ
อ่ะมันมีอะไรอีกไหม
ก็เอาเป็นว่าหลักๆอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้คือคิดไวกับคิดช้า
อืม อืม
ถามว่ามันมีคิดอย่างอื่นไหมก็มีแต่จะเป็นการประยุกต์ละ
อืม
อืม ซึ่ง การประยุกต์กูว่าเอาไปคลิปดีกว่าน่าจะยาว
อืม
เออกลับมาที่คำถามแรกที่มึงถามกูว่า เอ ไอ อ่ะเราควรเลือกแบบไหน
yes
เอานี้ในฐานะที่เราเป็น AI Engineer ทั้งคู่อ่ะเราได้รับ assign การทำงานมาต่างๆอ่ะเกี่ยวกับบิวนั่นบิวนี่
อืม
มึงมีมึงมีตัวในดวงใจปะแบบ
เออ
กูจะใช้ตัวนี้เออ
มี มี
ของค่ายไหน
ซึ่งมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาด้วย ถ้าเป็นช่วงแรกที่ที่ เอ ไอ มันออกมา ก็ต้องยอมรับว่าก็เอ็นเอียงไปทาง จี พี ที
อืม
ว่าจริงคุยมันก็รู้สึกเป็นธรรมชาติกว่าแล้วมันก็เป็นเหมือนเป็นเจ้าแรกที่ มันออกมาด้วยคล้ายๆเหมือนชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ เอออันนี้มัน โอ จี อะ
อืม
Godfather ก็ให้เขาอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
original อ่ะ
หลังๆรู้สึกว่า เอ่อ Google หรือว่า Gemini อะไรเงี้ยมันเริ่ม มันเริ่ม มาในทางที่ถูกมากกว่าแล้วกัน <laughs> มันเริ่มมาในทางที่ถูกมากกว่าเอออย่างแรกคือ
เออ
เรื่อง token limit อะนะคือ Gemini อะไรเงี้ย มันรับ input ได้เยอะกว่า หลากหลายกว่าเช่นของ
อืม
Google อ่ะมันรับอาจจะอ่านหนังสือยี่สิบหน้าอะไรร้อยเล่มอะไรอย่างที่เขาโฆษณาได้อะไรเงี้ยแต่ว่า จี พี ที อ่ะ input ที่ใส่เข้าไปได้มันค่อนข้าง limit
อืม
เออเขา เหมือนมาแนวคนละทางกัน
อืม
จี พี ที เราอาจจะใส่หนังสือได้แบบ หนึ่งเล่มแต่ Gemini เขาแบบเน้นเขาเขาขายตั้งแต่ปีก่อนว่าเออใส่ได้ยี่สิบเล่มอะไรอย่างเงี้ย
เน้น นะ
ก็เรื่อง multi model จริงมาทำ model มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็น่าจะรู้แล้ว อ่า พวก input จริงๆ จี พี ที ล่าสุดก็เข้าใจว่ามันมีโมเดลรับเสียงนะใช่ป่ะมันมีโมเดลที่เป็นรับเสียงแล้วแต่ว่า
อืมใช่ใช่
Gemini เขาทำอันนี้มาก่อนแล้วแล้วก็ราคามันถูกกว่า
อืม
เออ Gemini มันรับได้ text รูปภาพ วิดีโอ audio ไหม
อืม
แต่ว่า จี พี ที ตอนแรกอ่ะมันรับได้แค่ text กับ image หลังๆค่อยมา audio ได้
อืมอืม
แต่ปัญหาหลักก็คือมันแพง จี พี ที อ่ะ โทเค็นมันแพงแพงกว่า Gemini อย่างน้อยก็สองเท่า
อืม อืม
เออ
อืม
ก็เลยตอนนี้เอ็นเอียงไปทาง Gemini แล้วก็ ยิง Google เขามีทัวร์หนึ่งที่ค่อนข้าง ดีมากแล้วก็ generous มาก
นั่นก็คือ
คือ เป็นเว็บอันหนึงชื่อ เอ ไอ Studio ใครใคร
อ๋อ
ที่ไม่ค่อยมี เอ ไอ ใช้หรือไม่มีเงินอันนี้ใช้ได้ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าบางทีเขาอาจจะเอา Data เราไปไป train ต่อนะ มันก็คือ win-win ถูกปะ
อืม
เออแต่ก็ก็ต้องคล้ายๆเหมือนแบบ weight ดีๆว่าจะใส่อะไรเข้าไป แต่ถ้าเกิดมันเป็น explore idea หรือว่าเขียนโค้ด ง่ายๆอะไรเงี้ย หรือว่าจะทำ hobby side project อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันค่อนข้างดีเพราะว่ามันมีโมเดลอันหนึ่งชื่อ จี พี ที สอง เอ้ย
เฮ้ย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 ข้ามค่ายมาข้ามค่ายมา
เอ้ยผิดละ Gemini สองจุดห้า Pro อันนี้ค่อนข้างคิดว่ามันค่อนข้างเหนือกว่าตัวอื่นที่มีตลาดตลาดตอนนี้
อืม
ในเรื่องของการเขียนโค้ดในเรื่องของคุณภาพการตอบ reasoning คิดว่ามันเหนือกว่า แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็น strategy ที่เขาต้องพยายาม Google ต้องพยายามทำโมเดลที่มันเหนือกว่า โดยที่ไประเบิด cost อยู่ข้างหลัง ก็ได้นะ เพราะว่าจริงๆ ก็ต้องยอมรับว่ามันฉลาดกว่าตัวอื่นจริง มันมันก็ฉลาดกว่า จี พี ที ตัว the best ของเขาด้วยที่มันก็ขายแพงมากเลยตัว สี่จุดห้า ออกมาก็ไม่ค่อย work ถูกปะล่ะ
อืม
ขายโทเค็นแบบ ราคาขายแพงแล้วแบบเน้นโมเดลใหญ่สุดท้ายก็ออกมาก็ไม่แน่ใจตอนนี้ปิด เอ พี ไอ ไปยัง
อืม
มันก็มันก็ไม่ค่อย work คือว่ามันก็เป็นเหมือนแบบเดินผิดทางอะไรอย่างนี้หรือเปล่า Google เขาก็ continue to เดินมาถูกทางเดินถูกทางอะไรเงี้ย คนที่เคยใช้ จี พี ที มันก็อาจจะไปใช้ Google แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ดีกว่า OpenAI หรือเปล่าตอนนี้ นี่คือความคิด
อืม
ถ้าตอนนี้ถ้าเอ็นเอียงก็เอ็นเอียงไปทาง Google Gemini มากกว่า
ก็สำหรับกูก็เหมือนกัน รู้สึกว่าเจมีไนน์มัน
อ่าฮะ นี่ตอนแรกนึกว่านึกว่าคุณเป็นไอ้นี่นะเนี่ย เป็นโปร จี พี ที นะเนี่ย
คุณมาป้ายย้ายผมไง
อ่าฮะ
เออผมยาวเลยทีเนี้ยผมย้ายค่ายเลย
<laughs>
<laughs> ผมย้ายค่ายเลย
คือมันดีกว่าจริงๆก็ต้องยอมรับ
เออ
แต่ว่าไม่รู้ว่าในอีกปีหนึ่ง จี พี ที เขาจะมาสู้หรือเปล่า หรือว่ามันจะมีเจ้าอื่น แต่ขณะตอนนี้ก็คือก็เห็นภาพ
อืม ก็ สองค่ายหลักๆนะที่ตีกันแบบสนุกสนุกอ่ะก็คือ
อืม
จี พี ที กับ Gemini แต่ก็จะมีเจ้าอื่นด้วยนะแต่เจ้านั้นเดี๋ยวค่อยไปพูดแต่ละตัวแล้วกันพวกก๊อกเอยก๊อกก๊อกนี่เหมือนเหมือนจะแรงนะแต่รู้สึกหลังๆเริ่มแผ่วละ
ใช่ อืม อ่าฮะ อ่า Grok มัน คือมันไม่เหมือน OpenAI กับ Google ที่พอไปใช้ Service มันก็อยู่ในคลาวด์ใช่ไหม
อืม
OpenAI support by Microsoft Google support by Google
อืม
แต่ Grok มันไม่ได้มี service อื่นเข้ามาใช้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เหมือน limit
อืม
อืม ก็
มันมีจุด
ใช้ยากนิดนึง
มันมีจุดแข็งเดี๋ยวเรามาพูดกันเรื่องก๊อก
มัน อ่า
เออเพราะมันดันอยู่กับแพลตฟอร์มที่เรียกว่า
เออ อันนี้ก็คือจุดแข็ง
ข่าวเรียวข่าวข่าว
ใช่
real time ที่สุดอ่ะ
ถ้าเขาเปิดอันนี้ให้เป็น เอ พี ไอ ก็แม่งจุดแข็งแต่ว่ายังไม่มีเป็น
จริง
เอ พี ไอ อ่ะ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวเราเรามาพูดเรื่องนี้กันถ้าเขาเปิด
เออ อี พี หน้าเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ดิ
แต่มันมีจุดแข็งอยู่ โอเค
ก็อืม น่าจะประมาณนี้ป่ะอู้งาน
อืม
เออเดี๋ยวนะเรายังไม่ได้บอกเลยว่าที่ที่คลิปที่เราอ่านรายการเราชื่ออู้งานนะเว้ยแอบอู้งาน
อ่าฮะเพิ่งรู้เหมือนกันเพิ่งรู้แบบเมื่อวาน
เออเพิ่งนึกได้
แบบคลิปแรกออกไปแล้ว
อู้งานเพิ่งเพิ่งนึกได้เพิ่งนึกได้เรากัน ไม่ใช่ทำไงเราอู้งานกันเออ
เอ้ ยวันนี้วันเสาร์เราเรา เสาร์วันนี้
เศร้าอ่ะ ก็ อืม
อืม
มีอะไรพูดอีกว่าวะ
เราเราจะไม่แปลงร่างใช่ไหม
เรา
พอละ
เดี๋ยวเราแปลงร่างกันทุก อี พี มันก็มันก็ยังไงอยู่นะ อี พี อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ อี พี หน้าจะเป็นไง รอติดตามครับ ก็ บ๊ายบาย